เจ้าอยากที่จะประสบผลสําเร็จเจ้าต้องกล้าที่จะถืกสังข้อแรกคือเจ้าต้องเลิกที่จะปรัรถนาวาเจ้าจะเป็นทีนิยมของทุกๆคนได้คนร้อยเปอร์เซ็นต์นี่จะมาหักเจ้าหมดมันเป็นไปบ่ได้ข้อที่สองคือจงกล้าที่จะปฏิเสธคนอื่นคนที่เจ้าคิดว่าอุดมการบ่คือกันหรือว่าความคิดมันบ่ตรงกันต่างๆจงกล้าปฏิเสธ คนอื่นเพื่อให้เจ้ามีจุดยืนเป็นของตัวเองถ้ามือนี้เจ้าบอกลก้าปฏิเสธคนอื่นเพราะย่านคนอื่นสั่งเจ้านั่นแหละคือการที่เจ้าจะสูญเสียความเป็นตัวเอง ไไดพอที่3คือจงกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองเพราะว่าหลายๆคนเนาะย่านแต่คนอื่นหันซังย่านแต่คนอื่นเบึงเฮาบ่ดีก็เลยบ่เป็นตัวของตัวเองเวลาเห็ุอย่างออกไปก็เก,ก๊เก๊กังกังก้ากลัวๆเหตุบบสุดนั่นแหละจุดนั่นแหละมันจึงเหตุให้คนเกินนนดยากเหุ้ให้คนเวลาเหตุอย่างไปแล้วมันบบสุดพอมันบบสุดปุ๊บคนที่ขาจเจ้าบึงเข้ามามันบึงออกนะว่าคนนี้บ่ได้เป็นมืออาชีพอที่4คือจงกล้าที่จะแสดงผลงานที่มันโดดเด่นหลายๆคนเนาะเวลาทีประ หรือว่าเวลาทีต้องแสดงความคิดเห็นนะบอก้าที่จะแสดงความคิดเห็นพอว่าย่านว่าแสดงความคิดเห็นไปแล้วอาจจะดูโง่บอรหรืออาจจะเป็นที่โดดเด่นกว่าคนอื่นบอคือบอก้าที่จะเหตุตรงนั้นเลยเหตุให้ผลงานของเจ้ามันไม่ได้มีอย่างโดดเด่นและเจ้าก็เป็นคนที่เห็นเบี้ยกไปซื่อไปเฉยเไปแต่ละมื้อวันวันซื่อข้อที่5ข้อสุดทา้ายคือจงเหตุตัวเองให้เป็นประโยชน์กับตัวเองและเป็นประโยชน์กับคนอื่นจุดเริ่มต้นตรงนี้แหละจากคนที่แบบบอหักเฮาบอมัก เฮาพอเจ้ามีประโยชน์กับตัวเจ้าเองและมีประโยชน์ต่อผู้อื่นนะจากคนทีสั่งเจ้าเมือ่อนึงแล้วหักสีเห็นดอกว่าเจ้ามีประโยชน์กับคนอื่นสำไหนแล้วคะเจ้าหักสีหันมาเห็นวิสัยทัศน์เดียวกันกับเจ้าหรือทันแล้วโบเห็นเรื่องของเราเลยปล่อยช่างแม่งตุกตานี่นะไปเจอกับอาจารย์ของตุกตาช่วงทีวันซาดแนละ้วตุกตาพาพ,พนักง,งานไปเที่ยวอยู่ลาวแล้วก็ซื้อหนาจา์ไปนําช่วงนั้นเนาะแล้วอาจารย์นี่นะบอกกับตุกตาว่าตุกตาถ้าตุกตามีคนสั่ง พ่อแสนคนยำ่ำหนนั่นแปลว่าตุกตาจะโคตรดังเลยเพราะว่าจะมีคนหักตุกตาล้านคนอาจารย์ตุกตาบอกยางีิไรถ้ามีคนมาสั่งตุกตาหลายสํ่หนานั่นแปลว่าตุกตากําลังจะดังหลายสำนันแต่ว่าวงเล็บนะวงเล็บคือตุกตาต้องเห็ุในสิ่งที่มันถึกต้อง ในสิ่งที่มันถูกต้องที่โบแมนผิดบ้านพันเมืองคนอื่นที่โบได้ไปขดไปกลงคนอื่นแบบที่ตุกตาเหตุยุหนณาตอนเนี้ยถ้าตุกตายังคงความดีความงามอยู่แบบนี้แล้วตุกตาเหตุไปแล้วมีคนสั่งตุกตานั่นแหละคือตุกตากาลังจะดังและตุกตาจะมีคนหักมหาศาลแต่จะมีคนสั่งแสนคนนั้นมีคนหักล้านคนนี่คือสิ่งที่อาจารย์บอกตุกตาฉะนั้นแล้วนะโบต้องย่านวาไผ่จะมาเกียติมาสั่งเจ้าถ้าเจ้ายังอยู่ในจุดที่คําว่าเหตุในสิ่งที่มันถูกต้องโบได้เหตุผิดบ้านพ ถ้าผายที่อยากที่จะเกิดอยู่ในโลกออนไลน์เจ้าจงกล้าที่จะเป็นคนที่ถึกสังถ้าหากว่าเจ้ายังมั่นใจว่าเจ้าเห็ดสิ่งนี้มันบัวได้ไปผิดผัยบัวได้ไปกวงผายจงเห็ดมันต่อไปเดี๋ยวมื่อนึงเจ้าจะเกิดดอกออกผลแล้ว คนที่สั่งเจ้าหนะันเห็ดอย่างให้เจ้าว่าได้ยิ่งเจ้ามีเงินขึ้นรวยขึ้นนะโอ้โหโบมีสามารถที่จะมาอีอย่างเจ้าได้เลยแม้แต่น้อยเนาะถ้าหาว่าไผ่ที่หมักความหู้และสาราดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามเพจคูตุกตาสอนทั้งหลักเห็ดออนไลน์สำหรับรคืนนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี